ทุกคนทราบไหมคะ ว่าทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สามารถลดการแพร่ระบาด ลดความรุนแรงของอาการ และลดการเสียชีวิตได้ ดังนั้น วัคซีนจึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยควบคุมการระบาดของโรค และช่วยปกป้องให้ผู้คนปลอดภัยจากโรคนี้ได้ค่ะ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เพราะสามารถสร้างภูมิต้านทานแก่ร่างกาย ทำให้มีภูมิคุ้มกันเหมือนผู้ที่เคยป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า มีภูมิคุ้มกันหมู่จะทำให้การแพร่ระบาดของโรคสงบลง และเมื่อควบคุมการแพร่ระบาดได้ การใช้ชีวิตประจำวันจะกลับเข้าสู่โหมดสภาวะปกติ เช่น การไปโรงเรียน การท่องเที่ยว การฉีดวัคซีนถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการเตรียมความพร้อม เพื่อเปลี่ยนจากการเรียนออนไลน์มาเป็นการเรียนออนไซต์ เรามาเตรียมความพร้อมไปเรียนในมหาวิทยาลัยกันเถอะค่ะ